วินาทีที่รู้ว่าได้กลับแน่ๆแล้วกำลังจะไป airport แล้ว รู้สึกยังไง
ตอนนั้นก็ดีใจสุดๆแล้วค่ะ
รวมแล้วอยู่กองประกวดกี่วันเนี่ย2 อาทิตย์เกือบถึง
ถึงที่ 6 ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเกือบถึง2 อาทิตย์
อืม
ตั้งแต่น้องกลับมาได้เจอน้องประมาณ 2-3 ครั้งอะครับ ก็ได้คุยกันว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย คือตอนแรกก็ทางเราก็คุยกับน้องอีกคนนึงที่เขาไปประกวดเมื่อปีที่แล้วอะครับว่าเฮ้ยทำไมมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมันต่างกันอย่างเงี้ย เพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยเราได้ตำแหน่งรองอันดับ 2 กลับมา สิ่งที่ฟังมาเนี่ยมันต่างกันมากเลย ปีที่แล้วเนี่ยดูแลเหมือนเป็นแบบเป็น VIP guest ของประเทศเขาอะครับ คือมีบอดี้การ์ดคุมตลอดเวลาแล้วว่าไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย ไปไหนก็แบบไม่มีผู้ชายเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปบนฟลอร์ที่นางงามอยู่ได้เลยนะครับ ซึ่งมันต่างกันกับปีนี้โดยสิ้นเชิงว่าปีนี้เนี่ยทาง กองประกวดเนี่ยอนุญาตให้ทางสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนการประกวดเนี่ยเข้ามา อยู่ตลอดทุกกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่างภาพหรือว่า ผู้ชายเนี่ยก็เดินขึ้นฟลอร์ที่นางงามพักเดินเข้าเดินออกโรงแรมได้สบายแบบมันเหมือนแบบไม่มีความปลอดภัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องแบบ ผู้หญิงอะครับแบบว่า เขาก็ต้องการความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงเอเชียเพียงส่วนน้อยนะครับ แต่ว่าก็ผู้หญิงเอเชียก็รักนวลสงวนตัวเหมือนกัน
แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ครับมาเป็นข่าวดังในโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ยังไง
คือหลายคนเขาเป็นห่วงค่ะเขาก็อยากรู้เราก็เลยอ่ะงั้นเราโพสต์เลยทีเดียวให้รู้กันให้หมดเลยจะได้ไม่ต้องทยอยโทรมาถามเราก็ต้องเล่าเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาทุกคนมาถามเรื่องนี้เรื่องเดียวเราก็เลยโพสต์เลยค่ะจนมี นักข่าวมาสัมภาษณ์ลงหนังสือพิมพ์ค่ะแล้วทีเริ่มเรื่องก็เริ่มกระจายไปเริ่ม ไปตาม เว็บไซต์ไปตามกระทู้ต่างๆเริ่มเยอะขึ้นมากขึ้นมากขึ้นค่ะก็เลยเริ่มข่าวก็เลยเริ่มกระจายไปทั่วโซเชียลเน็ตเวิร์ก
แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้สอนอะไรเราบ้าง
ก็ คิดว่าการที่เรามีความฝันการที่เรามีสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากทำ เราก็ทำให้มันเต็มที่แต่ว่าให้เราคำนึงถึงความปลอดภัยของเราไว้ก่อนไม่ว่าจะอยากทำอะไรก็ตาม คือ เราต้องเตรียมความพร้อมที่จะรับมือทุกอย่างและเราต้องมีสติต้องมีสติเลยค่ะ อะไรที่หลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอย่าเผชิญหน้าเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรไม่ดีตามมาเลี่ยงและเอาตัวรอดให้ได้ก่อนค่ะ
อืม
อันนี้ก็ไม่ใช่เวทีแรกใช่ไหมการประกวดเมื่อก่อนเห็นว่าประกวดมาเยอะมากเรียกว่าเป็นนักล่ามงกุฎจากโคราชกันเลย
ค่ะ อ๋อ
เริ่มประกวดตั้งแต่เมื่อไหร่คะจำได้ไหม
คือครั้งแรกเลยประกวดตอนที่ตอนเรียนปีหนึ่งค่ะ
เวทีแรกคือ
Freshie Boy and Girl ค่ะ Freshie Boy and Girl ใช่ประกวดเฉพาะปีหนึ่ง
ก็ ปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ของที่มหาวิทยาลัย
แล้วหลังจากนั้นก็
ค่ะพอเริ่มได้ตำแหน่งก็เริ่มแบบเริ่มสนุกละเริ่มชอบแล้วค่ะได้ Freshie Boy and Girl ตอนนั้นได้ตำแหน่งมาแล้วก็เลยได้ประกวดดาวคณะต่อดาวมหาวิทยาลัยจนได้ไปประกวดข้างนอกแล้วก็เริ่มประกวดเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เป็นอาชีพแล้วไหมอย่างนี้ถือเป็นอาชีพไหม
ก็เหมือนเป็นงานงานหนึ่งค่ะ
กวาดรางวัลมาเยอะมากแล้วก็วันนี้มีรูปมายืนยันด้วยนะฮะอ่ะ
ค่ะ
นี่คือ
เป็นธิดาผ้าไหม
นะใหม่นะครับ
ธิดาผ้าไหมปักธงชัย
นี่เป็นส่วน ใช่ค่ะ
อันดับเท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้ล่าสุด
ล่าสุดระดับหนึ่งเลยไหมฮะ
ค่ะ
หนึ่งเลยนะ
อ๋อได้ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งเลยนะครับ
อันนี้เป็น นพมาศค่ะนางนพมาศ
อืม
อันนี้ได้ที่สอง
นี่ก็คืออยู่แถวโคราชใช่ไหมคะน้อง
ใช่ค่ะอันนี้เป็น Miss Beauty Queen Thailand ค่ะอันนี้เข้ารอบ10คนสุดท้ายค่ะ
อืม
Miss Beauty Queen Thailand อันนี้เป็น Miss Cuba Thailand ค่ะจำขวัญได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2
มิส
Miss Cuba
สกูบ้าที่ดำน้ำเนี่ยนะฮะ
ดำน้ำใช่ค่ะ
คือคนประกวดต้องดำน้ำเป็นนี้เหรอฮะ
ค่ะเพราะว่าทางกองประกวดสอนให้หมดทุกอย่างค่ะนี่ก็ทำกิจกรรม
อ๋ออ่าน
รณรงค์ ไม่ให้ทานหูฉลามอะค่ะเพราะว่าจะเป็นการฆ่าฉลามอันนี้เป็นธิดาขนมจีนประโดกค่ะ
อืม อันนี้คือ <laughs> ประกวดอะไรครับว่าใครทำขนมจีนอร่อยกว่ากันเหรอ
เป็นขนมจีนไม่ค่ะเหมือนเป็นงานประจำปีของ
อ๋อ
คือประโดกเป็นหมู่บ้านค่ะ
เขาโปรโมทขนมจีน
อ๋อฮะ
ใช่
ขาว
อ่ะนี่ครับ
อันนี้ธิดาเบญจมาศบานค่ะที่อำเภอวังน้ำเขียวค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้
ธิดามีข้าวหลามที่ปักธงชัยได้ที่หนึ่ง
<laughs> เออเยอะจริงๆก็
อันนี้เป็นนางสงกรานต์ค่ะ
แล้วก็อันนี้
อันนี้ IT Mall Fortune ค่ะ
โอ้โหนอกจากประกวดเป็นอาชีพหลักแล้วเนี่ย มีอาชีพเสริมด้วยไหมครับ
เป็นอาชีพ ก็ไม่ถึงกับอาชีพหลักนะคะก็แค่เป็นเรื่องที่เราชื่นชอบ
ครับ
ถ้าทำงานอื่นก็มีถ่ายแบบบ้างค่ะมี
ครับ
งานพิธีกร MC อย่างเงี้ยบ้างค่ะมีพิตตี้บ้างพิ
อืม
พริตตี้แต่คือยังไม่ได้เป็นงานประจำ
ตตี้สินค้า มีบ้าง ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีตอนนี้ก็มีเป็นอาจารย์พิเศษในชุมชนค่ะ เหมือนดูแลนักศึกษาเป็นศูนย์การศึกษาของชุมชนแต่เป็นระดับมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ไปดูแลเขาเวลาเขาทำอย่างชุมชนไหนมีผลิตภัณฑ์อะไรที่มีคุณภาพเพื่อที่จะ นำเสนอได้เราก็ไปช่วยเขาดูแล
อืม
โอท็อปเงี้ยไปช่วยดู
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แหมต้องบอกคุณพอ
ครับ
เป็นสาวสวยและหุ่นดีจริงๆนะคะแต่เคล็ดลับความงามของคุณจอมขวัญคือการทำไร่ทำนา คือยังไงทำไร่ทำนา
ก็คือที่จริงเรามีกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยค่ะซึ่งไม่ได้มาจากการเข้าฟิตเนสที่เราต้องเสียตังค์เยอะแยะแต่บางครั้งเราก็ไปช่วยงานที่บ้านทำไร่ทำนาก็ได้กล้ามเนื้อพวกนี้มาแบบเป็นมัด
อืม
ทำไร่ทำนาเลยเหรอ
เงี้ย <laughs> ใช่
ที่โคราช
โอ้โห
เป็นมัดเลย
นะคะ
ไม่น่าเชื่อนะ ว่าสวยอย่างนี้จะทำนาทำไร่ทำนาได้นะถ้าไม่เชื่อต้องตามไปดูคุณจอม
เออ
ค่ะ
ขวัญทำนาที่โคราชฮะ
ค่ะและตอนนี้นะคะจอมขวัญก็ได้อยู่ที่บ้านที่โคราชค่ะกลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะทำไร่ทำนาอีกแล้วแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะจอมขวัญก็จะพาไปดายหญ้าค่ะที่มันสำปะหลังค่ะที่ต้องดายหญ้านะคะก็เพราะว่ามีหญ้าขึ้นมารกนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ดายหญ้าเราก็ต้องใช้สารเคมีก็คือต้องให้พ่อแบกถังฉีดยาแล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ อันไหนที่มันใกล้ต้นมันมากๆเราก็ใช้มือถอนเอาเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่จะไปเกี่ยวให้ต้นมันหักนะคะอันที่เราได้ออกเขี่ยออกเราก็ต้องเตะให้มันกระเด็นออกจากดินนะคะถ้าเกิดว่ามันเป็นกองอยู่เดี๋ยวมันก็ต้องงอกขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่อยู่ดีค่ะ มันสำปะหลังใช้เวลา9 เดือน 12 เดือนค่ะก็ได้แล้วเราต้องเช็คดูว่าหัวมันเนี่ยสมบูรณ์พอที่เราจะเก็บเกี่ยวได้หรือยังค่ะถ้าเกิดว่ามีต้นไหนที่มัน ไม่งอกแล้วก็จะมีการซ่อมแซมตัดต้นมันใหม่แล้วก็ไปเสียบซ่อมแซมอะค่ะ ค่ะแล้วก็หลังจากนี้นะคะเราก็จะไปลงไปที่ทุ่งนานะคะเพื่อที่จะเก็บหอยที่เป็นวัชพืชตัวสำคัญของข้าวของเราเลยค่ะอันนี้เราเอามาเป็นอาหารเป็ดก็ได้ค่ะหรือว่าเอามารับประทานก็ได้ค่ะมาคุยก็ได้เพราะก็ทำอยู่ที่หลังบ้าน และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงทุ่งนาแล้วค่ะเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะที่จะ เก็บวัชพืชตัวร้ายมาใส่ใน ถังนี้แล้วก็จะไปให้เป็ดกินค่ะ แล้วตอนนี้ก็ใช้เวลาการเก็บหอยเชอรี่นะคะพอสมควรแล้วก็ได้ปริมาณที่น่าพึงพอใจแล้วค่ะ นี่ก็เป็นภารกิจของลูกชาวนานะคะกลับมาบ้านก็จะมาช่วยประมาณนี้นะคะ
ก็รู้สึกว่าดี เขารับได้ทุกอย่างไงเพราะว่าหน้าเขาก็เฮ็ดได้ให้เขาก็เฮ็ดได้แต่เขาสอบประกวดอยู่มหาลัยเขาก็เป็นวงดนตรีครูเขาสนับสนุนก็ไปร้องเพลงปัญหันวันนี้ครูก็พาไปแต่ว่าเขาสอบก็เลยตามใจแม่ก็ภูมิใจก็เขาเฮ็ดได้ เขาเฮ็ดได้แล้วเขาก็บ่ผิดกฎหมายเฮ็ดเถอะลูกมันบ่ผิดกฎหมาย สิ่งที่ลูกชอบก็ตามใจลูกนะ
ซอยทุกเทื่ออยู่เพราะว่ามาเทื่อใดก็ซอยเทื่อนั้นบ่ว่าจะเป็นงานบ้านหรือว่าจะเป็นงาน น้ำทงน้ำทาน้ำไห้น้ำนาอย่างเสียเขาคลองอยู่เฮ็ดได้เขาบ่รังเกียจนะเฮ็ดได้ทุกอย่างว่าซั่น
ก็เสียใจว่า อยากให้ลูกกลับมาบ้าน พอได้ยินข่าวว่าลูกกลับมาแล้วก็ดีใจว่าเออได้ลูกได้กลับมาแล้ว ลูกเขาบอกว่ามาแล้วแต่ขวัญบ่กล้าโทรบอกแม่ยันแม่เสียใจ บอกแม่บ่เสียใจ ขอลูกแม่กลับมาบ้าน มาประกวดอยู่ประเทศเฮากะได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันได้มาหลายเวทีแล้วนะบ่ได้ก็สร้างตำแหน่งบ่เอาคือให้ลูกเฮาปลอดภัย
โอ้ ที่เห็นแล้วบอกว่าต้องคล่องมากจริงๆนะฮะ แล้วอนาคตวางแผนตัวเองไว้ว่าไงบ้างครับ
ถ้าในอนาคตอันใกล้ๆนี้ก็อยากจะเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ค่ะ
อืมครับผม
แต่ว่าถ้าไกลไปสักหน่อยหนึ่งอยากเป็นครูค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะเพราะว่าเรียนสายนั้นมาค่ะ
อ๋อ
และการเดินสายประกวดจะทำไปจนถึงเมื่อไหร่คะ
คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบื่อค่ะ ก็ถ้าเวทีไหนที่อายุยังไม่เกินก็จะไป
อืม
ตราบใดทำนาอยู่หุ่นงามอยู่แล้วรับรอง
เรื่อยๆ
ในฐานะที่เจอประสบการณ์ร้ายๆผมว่าในฐานะที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะแล้ววันนี้ผมว่าผู้หญิงก็ชม VP อยู่เยอะมากนะ
ค่ะ
อยากจะเตือนอะไรพวกเขาหน่อยไหมครับ
ก็อยากจะบอกว่าผู้หญิงเรานะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนความปลอดภัย บางทีไม่ได้มีใครมาดูแลเราได้ตลอดเวลาให้เราดูแลตัวเองดูแลตัวเองให้ดี โดยที่มีสติแล้วก็ระมัดระวังตัวเองนะคะจะไปไหนมาไหนก็แบบ ให้มองแวดล้อมให้ทั่วๆว่ามีช่องทางไหนที่ถ้าเกิดมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเราจะหนีทางไหนเรามีอะไรที่ป้องกันตัวเองได้ให้มองไว้นะคะแล้วก็ ให้ดูแลรักษาตัวเองให้ดีๆค่ะ
นะคะอย่างที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะแค่ในเมืองกรุงใหญ่เมืองใหญ่ๆ
อืม
ที่จอดรถตามห้าง
ใช่
บางทีเราเดินช้อปปิ้งเราดูหนังแล้วเรากลับแยกกันกลับเราคนเดียวมันต้องเดินพี่ยังเดินอย่างนี้เลยเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่
พี่จะเดินไปไหนพี่อย่างนี้เราระแวงตลอดมันไม่ได้จริงๆนะ
ใช่ใช่ ต้องต้องระวังจริงๆใช่ครับ
ต้องระวังระวังมากๆแม้ต้องขอบคุณน้องจอมขวัญมากๆนะคะที่มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ เรียกว่าเป็นอุทาหรณ์ดีๆให้กับ VP ในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
พักกันครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามีของอร่อยที่หลบมุมอยู่มาฝากครับ